ค่ะ
ส่วนในกรุงเทพค่ะต้องจับตาดูการชุมนุมหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะวันนี้ก็มีการชุมนุมค่ะมีกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่าเดินไล่ตู่สองโดยกลุ่มราษฎรไล่ตู่และคนแดงปฏิวัติที่แยกปทุมวันนะคะเดินขบวนไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคุณผู้ชมแล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจหยุดรับใช้รัฐบาลหันมายืนเคียงข้างประชาชนไปดูบรรยากาศของกิจกรรมกันหน่อยนะคะที่ถนนพระรามหนึ่งบริเวณแยกปทุมวันกลุ่มผู้ชุมนุมนัดรวมตัวกันตอนประมาณบ่ายสามโมงที่ผ่านมาค่ะจากนั้นก็เดินขบวนมีการตั้งด่านคล้องแขนพร้อมกับชูสามนิ้วเป็นสัญลักษณ์เคลื่อนขบวนไปที่บริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะระหว่างการชุมนุมก็มีการตะโกนขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดการเดินขบวนค่ะขณะที่มวลชนอีกกลุ่มเป็นกลุ่มจักรยานยนต์มีการบีบแตรเป็นสัญลักษณ์ในการขับไล่ด้วยส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการปิดการจราจรที่ฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็วางกำลังตั้งโล่มีแผงเหล็กเป็นกำแพงสกัดกั้นไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมผ่านเข้าไปที่ตัวสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เนี่ยค่ะเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในการชุมนุมจะมีแนวรั้วลวดหนามมาติดตั้งตลอดแนวรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะแล้วก็จัดผ้าใบมาปิดที่ตัวป้ายของสำนักงานเพื่อป้องกันการถูกทำลายหรือว่าอาจจะมีใครไปขีดเขียนข้อความที่ไม่เหมาะสม ทางเจ้าหน้าที่ก็ป้องกันไว้ก่อนค่ะนอกจากนี้ตำรวจอีกชุดหนึ่งประกาศเจรจาให้กลุ่มผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมแล้วก็ขอไม่ให้เกิดการทำผิดกฎหมายนะคะมีการขึ้นป้ายข้อความให้เลิกมั่วสุมให้เลิกชุมนุมด้วยทางพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มาติดตามสถานการณ์การชุมนุมค่ะก็บอกว่าตำรวจอยู่ข้างประชาชนอยู่แล้วโดยเฉพาะประชาชนที่ปฏิบัติตามกฎหมายดังนั้นก็ขอให้ผู้ชุมนุมปฏิบัติตัวตามกฎหมายนะคะเพราะว่าการชุมนุมในช่วงสองปีที่ผ่านมามีคดีที่ดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมไปแล้วประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คดีในเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมีมากกว่า เก้าร้อย คดีค่ะซึ่งการชุมนุมในวันนี้ยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่ก็เหมือนเดิมนะคะบอกว่าใช้วิธีอดทนอดกลั้นแล้วก็ใช้การเจรจาต่อรองหลีกเลี่ยงการปะทะย้ำว่าขณะนี้ยังอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินตำรวจมีหน้าที่ต้องบังคับใช้กฎหมายถ้าพบการทำผิดค่ะ
อืม